ซีรีส์ของเรา
ใกล้แล้วเปล่า
ใกล้ใกล้จะปิดกล้องแล
ใกล้จะปิดกล้อง้แล้ว
วเหลืออีกประมาณไม่ถึงสิบคิว เฮ้ยทำอะไรเต้น
เป็นดีใจ
เออ ก็ดีใจดีใจเพราะว่าเราเดินทางกันมายาวนานมากเกือบ
ใช่ใช่ค่ะ
เกือบห้าสิบคิวเนาะ
จะ ห้าสิบ แล้วค่ะห้าสิบ
เกือบห้าสิบกว่าคิวได้ค่ะ
คิวแล้วค่ะ
ก็สิบหกตอนอ่ะ
เออหวังจะหวังอยากจะให้แบบไป go inter ไหมคะเรื่องนี้
ไป
ก็อยากอยากให้แฟนๆดูกันเย่
ใช
อะๆเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะ
ก็
เสร็จแล้วอ่ะเบคเบคต่อเลยเบคต่อเลยอ่ะเบคฝากเบคฝากเบคฝาก
พูดพูดบ้าง เบคฝากปิ่นภักดิ์หน่อย
ค่ะ ก็ขอฝากปิ่นภักดิ์ในอ้อมกอดทุกคนนะคะ ก็ตั้งใจมาก ๆ ทั้งนักแสดงเบื้องหลังทุกคนเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนได้
ใช่
enjoy ไปกับเรานะคะ แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมไปด้วยกัน
ในเรื่องนี้เป็นไงอยู่เลยนะสำหรับเรา
อา
ก็
ท้าทายเหมือนกันเลยค่ะ แต่ไม่ได้ท้าทายที่บท
เออ
ท้าทายที่ คาแรกเตอร์
character ตัวละคร
แอก เฮ้ย ยังไม่ได้ยัง
อย่าเพิ่งจะไป
ยังไม่ได้พูด
ยังไงอ่ะ
ยังไม่ได้พูด
เออก็คือมีเซอร์ไพรส์ให้ไปดู
ใช
ใช
กันเอง
่
่ใช่ค่ะ
ค่ะ
spoil ไม่ได้
น้องพูด น้องเบคพูดทีคือสปอยล์เลย
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เกือบแล้วเกือบแล้ว
ในการวาง shimmer ดีกว่า ก็คืออาจจะวางบนจุดสูงแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกรูขุมขนหรือว่าบางทีเราอาจจะมีติ่งเนื้อมีกระ